มากินช็อกโกแลตกานาซกันค่ะ นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
มาแกะกันเลยค่ะ
อย่าก้มหน้าเยอะเกินลูก ซื้อมาจากที่ไหนคะ
เซเว่นค่ะ แปะไว้นี่ก่อน แกะก่อน
เล่นอยู่นั่นน่ะ เอออย่างนั้นแหละจะได้กินไม่ได้
แปะ
อย่า
แปะพื้น มาแกะกันเลย นี่ค่ะ
ว้าวไหนดูสิ ไหนดูดิอืม
ดูซ้ำดิค่ะ
อ่ะจิ้มมาหนึ่งชิ้น
โคตรนุ่มเอา หนึ่งชิ้นเหรอ
อืม โอเคหนึ่งสอง อือหือ
หวานหวานออกขมๆนิดนึงค่ะ
หนึบหนึบไหม
ใช่ค่ะหนึบๆนุ่มๆอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมอ่ะ น้องบีชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบจริงอ่ะ
ชอบมากเลยค่ะ
อ่ะกัดอีกอันหนึ่งกัดให้ดูสิ
แต่ขมนิดนึง
เหรอ
ขมอยู่ค่ะ
กัดให้ดูหน่อยลูกกัดแบบ หยิบเอามือหยิบเลยก็ได้กัดเป็นชิ้นอ่ะเออ อย่างนั้นก็ได้ กัดเอออ่ะแล้วก็เอาข้างในมาให้ดูสิ
เป็นช็อกโกแลตค่ะ
ไหนดูสิ ไหนดูดิอยู่เฉยๆนี่ หนูเอามือบังหน่อยดิมันไม่จับภาพอ่ะ ไหนดูดิ โอเค อืม ฟันดำหมดแล้ว ไป โอเค บีน่าเกลียด อ่ะฝาก
กดไลค์ กดติดตามให้น้อง RB ด้วยนะคะ ที่ช่อง RB Channel
อือหือ